สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel TEE Cycling นะครับ เพิ่งจะมาแนะนำตัวกันตอนนี้ <laughs> มืดแล้วครับตอนนี้ คือ รู้สึกว่าช่วงนี้มันจะ มืดไวนะครับ อากาศมืดไวมากตอนนี้ ตอนนี้ก็ออกมาปั่นคนเดียวครับ มืดไว ก็มาที่เดิมครับมาที่สนามปั่น โล่งดีครับ เป็นทางตรงตลอดเลย ฝนตกช่วงนี้ ก็ ออกมาปั่นไม่ได้วันนี้รู้สึกอากาศโล่งก็เลยออกมาปั่นครับแต่จะมืดหน่อย ถ้ายังไงก็ขออภัยด้วยครับถ้ามองเห็นผมไม่ชัดนะ <laughs> โอเคครับงั้น เดี๋ยวผมขอพักก่อนแป๊บนึง เหนื่อย เดี๋ยวปิดไฟก่อน เดี๋ยว มันจะ หมดก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวมันจะหมด ก่อน ขากลับนะครับมันมืดด้วย โอเคครับเราก็พักกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็เดี๋ยวขอปั่นอีกสักรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับครับผม โอเคครับ ไปต่อครับ let's go เมื่อกี้ที่ผ่านมาก็มีคนปั่นด้วยนะครับตอนนี้ เหนื่อยเหมือนกันนะฮะปั่นคนเดียวก็จะอัดอัดนิดนึง จะครบหนึ่งรอบแล้วครับผม อย่างนี้ครับยังมีไฟเป็นบางช่วงนะฮะ แต่ก็ต้องติดไฟ ทั้งหน้าและหลังจักรยานไว้ด้วยครับเพื่อความปลอดภัย เหนื่อยครับ วันนี้มาคนเดียว โอเคครับ เดี๋ยว ก็ได้เวลากลับแล้วครับผม อ่าครับตอนนี้ก็ได้เวลาปั่นกลับแล้วครับผม ปั่นครบรอบที่ตั้งเป้าไว้แล้วครับ ตอนเช้าไม่ได้ปั่นก็ต้องมาปั่นตอนเย็นเนี่ยครับผม ในสุดก็ออกมาข้างนอกแล้ว มีไฟสว่างแล้วครับ ปั่นจักรยานมืดๆคนเดียวอย่างนี้ก็จะวังเวงนิดหนึ่งนะครับกับบรรยากาศ เพื่อนๆคนไหนเคย มีประสบการณ์ปั่นคนเดียวในที่มืดๆบ้างก็มาแชร์มาคอมเมนต์กันได้ครับผม ขากลับก็จะปั่นชิวๆหน่อยนะฮะ <laughs> หมดแรงนะครับ เพราะขามา ปั่น ปั่นมาหมดแรงแล้ว ขากลับก็จะปั่นชิวๆนิดนึง ตอนช่วงมีไฟนะครับถ้าไม่มีไฟนี่ ต้องเร่งรีบกันหน่อย น้ำก็จะหมด เดี๋ยว พอ โอ้เหนื่อยต้องไว้ที่ปั๊มแล้วครับผม หาร้านค้าซะหน่อย โอเค ต้องแวะซื้อน้ำก่อนละครับ แวะซื้อน้ำก่อน เราก็ต้องพกแมสใส่แมสด้วยครับ อันนี้ โอเค เราไปหาซื้อ น้ำก่อนดีกว่า จะเหมือนตัวประหลาดหรือเปล่า <laughs> แต่งชุด <laughs> แบบนี้ รัดรูปแบบนี้ <laughs> นี่เราก็ต้องมา เกลือแร่ซะหน่อยอะไรเย็นๆ โอ้ ซื้อน้ำเปล่าด้วยลืม ลืมเลยครับผม เราต้องดื่มน้ำพอน้ำหมดแล้วเราก็ต้องซื้อน้ำครับตอนนี้ น้ำหมดแล้ว โอ้ยแมลงเต็มตัวเลย โอเคครับเราก็ได้ น้ำเปล่ากับ น่าจะรู้ดีว่า เครื่องดื่มอะไรนะ <laughs> ไม่พูดดีกว่า <laughs> จุดเก่าเวลาเดิมครับที่พักเวลาเดิม เหนื่อยครับตอนนี้ น้ำก่อน ใส่ก่อน แบตจะหมดแล้วครับตอนนี้ แบตจะหมดแล้วตอนนี้ เหลือไม่แค่แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองครับตอนนี้ นี่นะ อยากติด เนี่ยครับดูจากสีหน้าผม <laughs> ไม่ไหว หาคนลากหาคนลากครับใคร อยาก เป็นตัวลากให้ก็ <laughs> มาได้นะครับ เติมน้ำหน่อยครับ โอเคครับผมก็ต้องลากันเป็นแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าแบตกล้องผมใกล้จะหมดแล้วนะฮะก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โปรดอย่าลืมติดตามช่อง TEE Cycling ปั่นป่วนนะครับผมโอเคครับงั้นก็ลากันแต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ